เอาดิตัวขวาดิ
อย่างวิ่งไปไหนของมันวะ
แต่มันวิ่งเหมือนโดนเบบูดเลยวะ
คนอื่นอะอย่า อย่าไอ้นี่ดิ ไปใกล้ๆมัน ให้กูเบียร์บูดใส่ยามเนี่ย มันหลุดครับผม
มันไม่ใช่เบียร์บูดมันเป็น
skill พี่เต๋า ไม่ skill พี่เต๋าหรือ skill ตี้อ่ะตี้ใช้เปล่าตี้ก็อยู่เหนือวอลอ่ะ skill วอลอ่ะ
User in your channel timed out.
ไม่ได้ใช้นะมันวิ่งเองอะโหล
สับสนว่ะสับสน ถ้าสับสนไม่วิ่ง ล่วงแล้วล่วงแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ยใครเดินเข้าไปกลางดง
ใคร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  เนี่ยมีคนใส่สับสนมา
เออว่ะ
ไหนมาด้วยกัน ที่ทำว่าเรานะครับ
ยาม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 ตรงนี้
User joined your channel.
หมับแม่งเลยพี่เต๋า
ไอ้เหี้ยตายห่าเลย
อุ้ยโดนยามเคาะ
กลับ หลังเกิดแล้ว เถิบมาเถิบเถิบมากาลิโล กาลิโล โน่เห็นไหม ใครใครวะ เรียบร้อยยามเกิดครับผมวงแตก
อุ้ย
แมวมานี่หว่า
In love in love in love in love
ล่วง
กูเหลือร้อยเดียวแค่
チビたちは元気にしてるかい？
มาพี่เต๋าพี่เต๋าโดน
เลี้ยงเหรอเลี้ยงเหรอ เลี้ยงเหรอครับอ้าวหนูมอส รอดชีวิตสองคนครับผมตีนี้
ยามแม่งปาดาบใส่หัว
ใช่เหรอพี่
มันเอาสัตว์ออกมามันเอาสัตว์ออกมายิงอ่ะ อย่าเอาวิ่งออกไปนะเดี๋ยววิ่งออกไปเดี๋ยวยามเกิดตรงนั้น
วิธีทางนอนทำไม
ยามสี่มันสองสี่มันสอง
เฮ้ยเชื่อไม่ตกใจ
ข้างหน้าก็มี ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
ใครมีชุบชุบหน่อย
มาเองมาเองมาชุบอยู่
ไอ้มายืนบนกล่องกัน
หนุ่มหมอเหลือกี่วิ
ยี่สิบหก
กระโดดถอยหลังนะกระโดดถอยหลัง
โอเคโอเคทันอยู่ไหมคูดาวสิบสามวิ
เอ้ยเอ้ย in love in love
ยามเกิด
กำยำขวดตาย
ยามยามยาม
รอผม
เกิดใหม่แน่
ตายหมดครับผม ไอ้ขี้แหละ เอาเวลไวนะครับ เดี๋ยว พี่เต๋าบอกว่าว่านะ
เพียงยังไงพี่
พี่เต๋าว่านะ
ยังไงพี่ตายยกตี้
ถ้าถ้าสองคนนอนอยู่บอกฮิวยังไง โอ้โหตายจะเกิดอยู่แล้วเนี่ยเหลือยี่สิบวิ
เอ้า
เรียบร้อย เรียบร้อย
กำ
หลับไปอีกหนึ่งศพ วิธีทางนอนทำอะไรตรงนั้นฮัลโหล
เตรียมบอลดีกว่า เอ็หนุ่มมอส หนุ่มมอสไปไหนอะ บอหนุ่มมอสไปเลย บอกก่อนไม่ได้เหรอ โอเค หนุ่มมอสไม่อยู่นะพี่พอวอปั๊บหนุ่มมอสไม่อยู่นะ
อ้าวซิเวีย อินเดอร์เซ่
เอาซิวิน่าไปเลยโหล
ยืนงงไอ้โดนตี